ถ้าระหว่างข้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เที่ยงแล้วมาทานข้าวกันครับ เที่ยงแล้ววันนี้วันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาทานข้าวเที่ยงกันครับ ได้อะไรทานกัน มาแบ่งปันกันนะครับ ไปดูกันวันนี้มีเมนูอะไร ฮะ อันนี้อะไร ผักกระถินนะครับ ไปเก็บมาจากริมรั้วมานะ อันนี้เป็นกระถินใหญ่ รสชาติเขาก็จะขมๆหน่อยๆ แต่ก็ทานได้นะครับ ก็มีปลาแห้งเหมือนเดิม ไก่ย่างนะครับ อ้าว ส้มตำอีกแล้วครับท่าน อันนี้เราใส่กล่องไว้นะ ใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับให้ทาน เพราะว่ามันอาจจะอยู่ได้ไม่ ไม่ อยู่ได้ไม่หลายวันนะ แต่อันนี้ก็ยังทานได้อยู่ ก็มี น้ำพริกปลาร้านะครับ แจ่วปลาร้าเด้อ แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้า มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกัน มีหยังก็กินกันไปก่อน มามื้อนี้โชคดีก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก็โอ้ย ขอให้เป็นบุญ ได้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ นี่มีข้าว ข้าวสวย ข้าวเหนียว วันนี้ก็เป็นวันแห่งความหวังอีกหลายๆท่าน วันแห่งความหวัง สู้ๆกันไปครับ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง <laughs> จะได้สบายกันนะครับ อยู่ที่ดวงนะ อยู่ที่โชค ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะ มาครับ มาครับ มาทานข้าวด้วยกัน นี่แหละครับ ทีเด็ด ไปไหนก็ได้ มีน้ำพริกอ่ะ ทานได้เลย กระถินผักปลอดสารพิษ แต่ แต่กินไปแล้วบางทีก็อาจจะกินปากนะครับ ก็มีกลิ่นปากนะ แล้วถ้าใครสุขภาพหน่อยก็แปรงฟันนะ แปรงฟันหรือว่าอมลูกอมนะครับ มาครับ มาครับ มาทานข้าวด้วยกัน กระถิน กฐินริมรั้ว มาครับมาครับทานข้าวด้วยกันครับ ได้อะไรทานกัน ทีเด็ด
อืมไม่เป็นเขาอีหลีหั้น
เด็ดมาก มีน้ำพริกมีผักเงี้ยอยู่บ้านเรานะ บ้านนอกอยู่ได้แล้วครับ
เป็นหน่วยพูนเขาคิดยาก
โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ มีอะไรก็ทานกันไปก่อน ก็สู้ๆนะครับทุกคน ชีวิตไม่เช่นก็ดิ้นกันไปนะครับ สวัสดีครับ